สบายดียามแลงเด้อจ้า สบายดีชาวสวนชาวเกษตรทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพามาปลูกต้นหอมบั่วเลยเด้อพี่น้องเด้อ หอมบั่วเลย มันเฮาได้มาเพิ่มอีกเนาะ 3 โลครึ่งจ้ะพี่น้อง นี่เฮาเตรียมไว้แล้ว ตัดฮากตัดใบเรียบร้อย นี่เบิดนี่ 3 โลครึ่งจ้ะ เฮาไปเอากับพี่สาวมาเมื่อเช้านี่เนาะ นี่ต้นใหญ่ๆ อวบๆ เลยจ้ะ นี่ ต้นใหญ่ๆ นี่ต้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เฮาก็สิมาปลูกเลยเนาะ มีต้นน้อยต้นใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ อวบๆ งามๆ เลย ให้ยายเพิ่นถอนให้มื้อเช้าเนาะ ลืมบอกเพิ่นว่าบ่ต้องล้าง เพิ่นก็ล้างให้สะอาดสะอ้างอย่างเรียบร้อย นี่จ้ะ อันนี้เฮาเฮ็ดแปลงไว้แล้วเนาะ นี่จ้ะ อันนี้เฮาปลูกลงแปลงดินเด้อพี่น้อง อันนี้เฮาปลูกสามแปลง ปูน นี่แปลงนี้เฮาก็ปลูก อันนี้กำลังได้ 3-4 วันจ้ะพี่น้อง นี่เขาก็สิแตกขึ้นมาประมาณนี้เนาะ นี่เขาก็แตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว อันนี้เขาปลูกได้ 3 วัน นี่จ้ะ มันอยู่นี่สามแปลง อันนี้ก็หอมบั่วเลย หอมบั่วเลยคือกันจ้ะเนี่ย นี่แม่นเบิดนะ อันนี้เฮากำลังสิปลูกเนาะ เฮาหดแปลงเรียบร้อยเลย เอามาปลูกนำกันเลยจ้า ขาวๆ อวบๆ เลย มาเด้อจ้าพี่น้อง มาปลูกหอมมันนำกันเด้อ มาเด้อเด้อ นี่จ้ะ เวลาเฮาจัดส่งให้ลูกค้าไป เฮาก็สิตัดใบออกจังซี่แหละพี่น้อง ตัดใบมันออก แต่เฮาก็สิบ่ตัดสั้นถึงขนาดนี้เนาะ เวลาเฮาไปส่งให้ลูกค้า ลูกค้าพอไปถึงฮอดลูกค้านี่ ลูกค้าก็ต้องตัดใบมันออกให้สั้นเหลือประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ตัดฮากเขาออก เพราะว่าเฮาส่งไปเฮาสิบ่ได้ตัดฮากให้เนาะ ลูกค้าเอาไปลูกค้าก็ตัดฮากออก ตัดใบออกอีก ให้เหลือประมาณนี้จ้ะ ให้เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่เนาะ เดี๋ยว 2-3 มื้อเขาก็แทงยอดมันขึ้นมาใหม่เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตัดสั้นๆ จังซี้เลยจ้ะ บ่ต้องห่วงว่าย้านเขาตายเนาะ เขาบ่ตายจ้ะ ปลูกจะใดก็บ่ตาย นี่ แม่นตัดสั้นฮอดนี่ เขาก็บ่ตาย เขาก็แทงยอดมันขึ้นมาใหม่ นี่จ้ะ ตัดฮากตัดใบออก ให้เหลือประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ มา เฮามาปลูกนำกันเลยบัดนี้ วิธีปลูกก็ง่ายๆ พี่น้อง นี่แปลงเฮาก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เฮาก็ปลูกเข้าไปเลยจ้ะ ปลูกหลุมละต้นเด้อ ถ้าต้นใดที่เขาแยกได้ เฮาก็แบ่งเขาออกจากกันเนาะ ถ้าต้นใดที่มันแยกออกจากกันบ่ได้ มันคือต้นจังซี้พี่น้อง มันติดกันแบบนี้ เฮาก็บ่ต้องไปแยกเขา เฮาก็ปลูกไปเลยจ้ะ ปลูกไปเลย นี่จ้ะ ปลูกไปเลย มาใส่หลุมละต้นละต้นไปเลยจ้ะ ปลูกไปเลยจ้ะ อยากให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้เราก็ใส่หลุมละต้นเลยเนาะ ใส่หลุมละต้นละต้นเลยจ้ะ หรือว่าพี่น้อง บัดถามว่าพี่น้องมีเข่งมีตะกร้า พี่น้องอยากปลูกใส่ตะกร้าก็ได้เด้อจ้ะเด้อ คันเฮามีเข่งมีตะกร้าปลูกใส่มันจั่งง่ายเนาะ ง่ายในการดูแล ดูแลง่าย ปลูกใส่เข่ง อันนี้เฮาปลูกหลายเนาะ เฮาบ่มีเข่งลง เฮาก็ปลูกใส่แปลงดินใกล้ๆก็ได้พี่น้อง ต้นใดน้อยเฮาก็ใส่เลยจ้ะ สองต้น ถ้าปลูกใส่เข่งแล้วมันจัดการง่ายจ้ะพี่น้อง พรวนดินก็ง่าย ได้จ้ะพี่น้อง เฮาปลูกไปเลย ปลูกไปเรื่อยๆเลยจ้ะ อันนี้เฮาก็เสร็จแล้วแปลงหนึ่งจ้ะ เฮาก็ไปแปลงถัดไปเลยเนาะ พี่น้องเห็นบ่ ต้นใหญ่ๆ อวบๆ เลยจ้ะ คือต้นจั่งซี้นี่ เขาติดกันจั่งซี้ มันเฮาก็บ่ต้องแยกเขาออกเนาะ เฮาก็ปลูกไปเลยจ้ะ เวลานั้นเขาสิได้แตกกอไวๆ ใส่ไปเลยจ้ะ แต่ถ้าต้นใดที่มันแยกได้ เฮาก็แยกออกจากกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง เขาปลูกเสร็จแล้วเนาะ นี่ เขาเดินสายน้ำพุง เดินสายน้ำพุงเลยจ้ะ นี่ ปลูกเสร็จแล้ว แต่ก็ยังบ่เบิดดอกพี่น้อง เดี๋ยวเราไปปลูกอีก อยู่แปลงข้างหน้าเนาะ นี่ ปลูกเสร็จแล้ว เฮาเดินสายน้ำแล้วพู้น ไปฮอดพู้น เดินสายน้ำพุงแล้วเรียบร้อยจ้ะ นี่ อันนี้หอมแบงเฮาเนาะ มันลงหัวแล้ว หอมแบงนครพนม นั่น อันนั้นมันเฮาก็ใกล้สิได้ถอนแล้วจ้ะ นี่หอมแบงนครพนม หัวบักใหญ่เลยจ้ะ โอ้ย ยาวไปฮอดพุ้นพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะ เดินน้ำเรียบร้อย เดินน้ำก็เดินเองอีกพี่น้อง นี่จ้ะ ได้สามแปลงเนาะ อันนี้แปลงที่ 1 อันนี้แปลงที่ 2 อันนี้แปลงที่ 3 แต่ว่าแปลงบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะ นี่ นี่เฮาปลูกมื้อนี้ได้สามแปลง อันนี้เฮาปลูกก่อนแล้ว อันนี้เฮาปลูกวันที่ 23 จ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สามแปลงคือกัน นี่ แต่ว่าเป็นแปลงบ่ใหญ่เนาะ นี่ 3 วันแล้ว อันนี้เฮาปลูกวันที่ 23 นี่จ้ะ เขาแทงยอดขึ้นมาแล้ว โอ้ มันยาวไปฮอดพุ้นเด้อ นี่ นี่ อันนี้เฮาก็สิไปปลูกต่อ ไปปลูกให้เสร็จ มันจะนำมันสิค่ำก่อนจ้ะพี่น้อง นี่ นี่เหลือบ่หลาย เหลือได้อีกประมาณแปลงหนึ่งอยู่จ้ะนะ นี่ เอา เฮาก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปปลูกต่อ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องชาวสวนชาวเกษตร มีประสบการณ์ดีๆ ในการปลูกต้นหอมบั่วเลย หรือหอมแบ่งหอมหยังก็ดี เด้อพี่น้องเด้อ มาแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังเนาะ นี่จ้ะ นี่ ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามแลงๆ ตะเว็นกำลังสิตก สวนฮกหลายพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เฮาปลูกเสร็จแล้วเนาะ นี่ เฮาเดินสายน้ำพุง เดินสายน้ำพุงเลยจ้ะ นี่ ปลูกเสร็จแล้ว แต่ก็ยังบ่เบิดดอกพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปปลูกอีก อยู่แปลงข้างหน้าเนาะ นี่ ปลูกเสร็จแล้ว เฮาเดินสายน้ำแล้ว พู้น ไปฮอดพู้น เดินสายน้ำพุงแล้วเรียบร้อยจ้ะ นี่ อันนี้หอมแบ่งเฮาเนาะ มันลงหัวแล้ว หอมแบ่งนครพนม นั่น อันนั้นมันเฮาก็ใกล้สิได้ถอนแล้วจ้ะ นี่หอมแบ่งนครพนม หัวบักใหญ่เลยจ้ะ โอ้ย ยาวไปฮอดพุ้นพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะ เดินน้ำเรียบร้อย เดินน้ำก็เดินเองอีกพี่น้อง นี่จ้ะ ได้สามแปลงเนาะ อันนี้แปลงที่ 1 อันนี้แปลงที่ 2 อันนี้แปลงที่ 3 แต่ว่าแปลงบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะ นี่ นี่ นี่เฮาปลูกมื้อนี้ได้สามแปลง อันนี้เฮาปลูกก่อนแล้ว อันนี้เฮาปลูกวันที่ 23 จ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สามแปลงคือกัน นี่ แต่ว่าเป็นแปลงบ่ใหญ่เนาะ นี่ 3 วันแล้วนี่ อันนี้เฮาปลูกวันที่ 23 นี่จ้ะ เขาแทงยอดขึ้นมาแล้ว โอ้ มันยาวไปฮอดพุ้นเด้อ นี่ นี่ อันนี้เฮาก็สิไปปลูกต่อ ไปปลูกให้เสร็จ มันจะนำมันสิค่ำก่อนจ้ะพี่น้อง นี่ นี่เหลือบ่หลาย เหลือได้อีกประมาณแปลงหนึ่งอยู่จ้ะนะ นี่ เอา เฮาก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซั่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปปลูกต่อ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องชาวสวนชาวเกษตร มีประสบการณ์ดีๆ ในการปลูกต้นหอมบั่วเลย หรือหอมแบ่งหอมหยังก็ดี เด้อพี่น้องเด้อ มาแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังเนาะ นี่จ้ะ นี่ ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามแลงๆ ตะเว็นกำลังสิตก สวนฮกหลายพี่น้อง